สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาฉลองด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง ยูทูบ สุขกับการกินเนี่ยก็มีคนชมถึง 4 ล้านวิวแล้วนะคะ 4 ล้านวิวก็คือว่าคนดูทุกๆคลิปเนี่ยรวมกันเนี่ย เป็นจำนวน 4 ล้านครั้งที่ดูแล้วนะคะ 4 ล้านวิวแล้วโหแบบ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบทำลงคลิปเนี่ยสะสมสะสมมาเรื่อยๆนะคะ ก็ลงไปเรื่อยๆ ลงด้วยความสุขนะคะ ในที่สุดก็แบบมาถึง 4 ล้านวิวแล้ว ทีนี้พอมาถึง 4 ล้านวิวเนี่ย ตัวเองก็เริ่มคิดว่าเราอ่ะก็อยากจะแบ่งปัน อะไรๆดีๆให้กับคนที่มาชมคลิปเรานะคะ ก็เลยมีความคิดว่า อยากจะแบ่งปันความรู้ในการตัดต่อคลิปนะคะ ให้กับท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตอนที่เริ่มทำคลิปใหม่ๆ แรกๆเลยเนี่ยตัดต่อคลิปไม่เป็นเลย ใช้คำว่าไม่เป็นเลยนะ แล้วก็เรียนรู้เอา เรียนรู้จากผู้รู้ต่างๆนะคะ จนทำได้นะคะ จนทำได้มาถึงตอนนี้ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยจะฉลอง 4 ล้านวิวด้วยการ ทำคอร์สสอนตัดต่อคลิปเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่ไม่เป็นเลย แล้วก็จะมอบให้กับ แฟนคลับนะคะที่เข้ามาดูช่องสุขกับการกินเนี่ยที่อยากจะเรียนรู้การตัดต่อคลิปเนี่ย 40 คนแรกนะคะเข้ามาใน คอร์สออนไลน์สอนตัดต่อคลิปที่โอ จะ ทำให้กับท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ เรียนรู้นะคะ 40 คนแรกเนี่ยเข้ามาเรียนฟรีกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ จะเป็นกลุ่มปิดของ Facebook นะคะ ที่แบบพยายามมากที่จะทำให้กับทุกๆคนนะคะ 40 คนแรกที่ ขอเข้ามาในกลุ่มปิด Facebook สอนตัดต่อคลิปเบื้องต้นนะคะ เรียนฟรีไปเลยค่ะ เป็นการฉลอง 4 ล้านวิวนะคะ ส่วนคอร์สนี้น่ะก็คือจะสอนเบื้องต้นจริงๆอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆ ถ้าคนตัดต่อคลิปเป็นแล้วไม่ต้องมาเรียนนะคะ คือเอาแบบไม่รู้เลยแล้วก็อยากจะทำได้ทำเป็นนะ เข้ามาเรียนเลยค่ะ จะเริ่มตั้งแต่แบบการโหลดแอป การถ่ายวิดีโอต้องถ่ายยังไงแนวไหนนะคะ เอาวิดีโอมาตัดต่อเป็นคลิป 1 คลิปเนี่ยทำยังไง เอาภาพมาตัดต่อเป็นคลิปทำยังไงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใส่เพลงใส่เสียง ใส่เสียงเพลง ตัดเสียงเดิม ใส่สติกเกอร์นะคะ คือเราสามารถทำได้แบบเอามาลง YouTube ได้เลยอะหลังจากจบเรียนจบคอร์สนี้นะคะ ให้ฟรีสำหรับ 40 คนแรกนะคะ ลิงก์มาได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ เพื่อเข้ากลุ่มการเรียนฟรีนะคะ 40 คนแรกนะคะ ก็เป็น สิ่งที่แบบ ตั้งใจทำเพื่อมอบให้กับทุกๆคนนะคะ แฟนคลับที่เข้ามาชมช่องนะคะ แล้วก็อยากจะแบบ ทำช่องยูทูบบ้างหรืออยากจะตัดต่อคลิปเป็นด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกๆคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนี่ย มันก็ไม่ถึง 4 ล้านวิวแน่นอนค่ะ เป็นเพราะทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ มาถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ